ละวาสนาหมอลำเฒ่า มานแต่งานเล่างานหา บัดงานจ้างแม่นผู้อื่น หมอลำสาวลำหนุ่ม รูปหล่อเสียงดี แตกวึนวึน ยามงานจ้างเพิ่นโพดหา ส่วนว่าหมอลำเฒ่าคือผู้ข้า ละหมอลำเฒ่าคือผู้ข้า กะลีอยู่ดอกคือกบ ได้แต่หลบดอกคอยส่อง จอบส่องเขา ตอบคอมเมนต์ ลอยส่องเขา ตอบคอมเมนต์ เอย โอ้ยเด้นาง เกิดมาโดน จนว่าโตเฒ่าเฮาเบิดยุคสมัย กะทำใจไว้อยู่ ดนๆ มีงานแล้วแต่บุญส่งอยู่ ศรัทธาท่านคิดถึง สุดซาบซึ้งเจ้าภาพเพิ่นเอิ้นหา บ่ถือสาว่าเฮาเป็นหมอลำเฒ่าแล้ว ต้องแห้วคันเห็นโพดหาน เพิ่นต้องการแต่หมอลำหนุ่มสาว หน้าตาดีร้องเพลงห้าวๆ หน้าตาดีร้องเพลงห้าวๆ หมอลำสาวลำบ่าวให้คอมเมนต์มา บ่มีไผอยากเช็คเฮา แนวหมอลำเฒ่าเขาบ่ให้ราคา นอกจากเจ้าภาพศรัทธา นอกจากเจ้าภาพศรัทธา เพิ่นสิเน้นมาเฮาจั่งสิได้ไป มักเพลงไว จวดๆ ห้าวๆ กะร้องได้คือเขา ตีแต่เฒ่าบ่หล่อ จั่งแม่นน้อ อยากให้เห็นแต่หุ่นตอนวัยรุ่นเบิ่งเด้ ความหล่อเท่คันได้ย่างไปไส สาวเดาใส่ฝาเฮือนจนสะเทือนทั้งบ้าน กาลเวลาล่วงเลยผ่านไป ย้อนยุคสมัยนั้นมันผันแปร หมอลำซิ่งหรือว่ารถแห่ บ่มีไผอยากจ้างหมอลำแก่ หมอลำเฒ่าดอกแหม ผมเข้าใจดี หมอลำหญิงเอาสวยหมวยอึม หุ่นต้องสะบึมทรวดทรงเซ็กซี่ ให้ถามแน่อย่าว่าซั่นว่าซี้ ให้ถามแน่อย่าว่าซั่นว่าซี้ จ้างหมอลำไปนี่ หรือว่าแนวใด ขอฝากไว้ คันบ่มีไผให้คึดฮอดคือเก่า เจ้าภาพเอ้ย เป็นตัวเลือกสุดท้าย เอาไว้ซอยงาน ส่วนค่านั้นก็แล้วแต่ศรัทธา ส่วนค่านั้นก็แล้วแต่ศรัทธา ขอแต่ค่าน้ำมันจัก 4,000 ก็พอแล้ว 4-5 พัน <laughs> ก็พอแล้ว หัวอกหมอลำเฒ่า